สวัสดีค่ะ วันนี้ทางช่องสวนครัวก็มีเมนูง่ายๆมาฝากเพื่อนๆกันค่ะ วันนี้เราจะชวนเพื่อนๆมาทำเป็นแยมลูกพีชนะคะ พอดีว่าเรามีลูกพีชกระป๋องที่ตั้งใจจะเอามา แต่งหน้าเค้กแต่ว่าไม่มีเวลาทำสักทีนะคะ จนรู้สึกว่าไม่น่าจะได้ทำละแยมแต่งหน้าเค้กทำตัวผลไม้แต่งหน้าเค้กเนี่ย
ใช่เดี๋ยวจะ
ก็เลยทีนี้จะเอามาทำเป็นแยมจากผลไม้กระป๋องอย่างเดียวนะคะ โดยที่เราไม่ได้ใส่ส่วนผสมอื่นๆเลย แยมตัวนี้ไม่ใส่เพคติน ไม่ใส่เจลาตินนะคะ เวลาที่เรามีพวกผลไม้กระป๋องหรือผลไม้เยอะๆเนี่ย เราก็เวลาคิดอะไรไม่ออกอะเนาะ เราจะเอามาทำแยมนะคะ ซึ่งวิธีการก็ง่ายๆเลย เราก็เอาตัวลูกพีชกระป๋องเนี่ยใส่ลงไปในหม้อหรือว่ากระทะก็ได้นะคะ ที่เราจะกวนเขาอะนะ เราใส่ลงไปทั้งเนื้อทั้งน้ำเลยนะคะ แล้วพอเราใส่ลงไปแล้วเนี่ย เราก็คนเขาไปเรื่อยๆ กวนไปเรื่อยๆ จนกว่าเนื้อเนี่ยมันจะเละ แล้วก็มีความเป็นแยม ค่อยๆข้นขึ้นข้นขึ้นแบบในคลิปนี้นะคะ คือเราก็ใช้เวลากวนอยู่ประมาณ เกือบครึ่งชั่วโมงนะคะ ไฟที่เราจะใช้ในการกวนเนี่ยนะเพื่อนๆให้เป็นไฟกลางที่ค่อนมาทางไฟอ่อนนะคะ แล้วยิ่งพอน้ำงวดจนแบบเขาเริ่มมีความเหนียวเหนียวหนืดหนืดแล้วเนี่ย เราก็ลดไฟลงให้เป็นไฟอ่อนมากๆเลย แล้วก็กวนต่อไปเรื่อยๆนะคะ จนลักษณะของเขาเนี่ยมีความเริ่มจะหนืดหนืด พอเขาเริ่มจะหนืดเนี่ย อย่าให้มันหนืดแบบมากเกินไปนะคะ เพราะว่าเวลาที่เขาเย็นแล้วเนี่ย เขาก็จะหนืดมากขึ้นอีกนะ พอได้แบบที่เราบอกแล้วเราก็ปิดไฟแล้วก็กวนเขาด้วยมือไปเรื่อยๆนะคะ จนกว่า เนื้อแยมของเราเนี่ยมันจะมีความเย็น พอเสร็จเรียบร้อยก็จะได้หน้าตาของแยมแบบนี้เลยนะคะ ก็เป็นเมนูแยมง่ายๆที่คิดว่า เพื่อนๆหลายๆคนที่แบบกำลังหัดทำขนมหรือว่ากำลังหัดทำอาหารเนี่ย รับรองว่าเมนูนี้ต้องทำได้ง่ายๆเลย แล้วก็มันอร่อยด้วยนะคะ ไม่ต้องใส่เจลาติน ไม่ต้องใส่เพคติน ไม่ใส่น้ำตาลเพิ่มเข้าไป เพราะว่าตัวลูกพีชกระป๋องเนี่ยเขาจะมีความหอมหวานอยู่แล้วนะคะ ก็ลองดูค่ะ ใครมีลูกพีชกระป๋องอยู่ก็ลองเอาไปทำค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะชอบคลิปนี้ที่เรามาฝากกันนะคะ แล้วก็ถ้าหากว่าชอบก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนค่ะ จะได้ไม่พลาดเวลาที่ช่องสวนครัวลงคลิป ซึ่งเราจะลงคลิปทุกๆวันตอน1ทุ่มตรงนะคะ ก็ฝากกดติดตามแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่องของเราด้วย แล้วก็ถ้าเพื่อนๆมีอะไรที่อยากจะติชมหรือว่าแนะนำสามารถคอมเมนต์บอกเราได้เลยนะคะ เราจะเก็บเอาทุกๆคำติคำแนะนำของเพื่อนๆมาปรับปรุงแล้วก็พัฒนาต่อไปค่ะ สำหรับวันนี้สวนครัวก็ต้องขอตัวลาเพื่อนๆไปก่อนแล้ว พบกันได้ใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีค่ะ